สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ป้าชากาแฟนะคะ ตอนนี้ก็จะสิบโมงแล้วค่ะเพื่อนๆ ลูกค้าตอนเช้าหมดแล้วนะคะ ป้าก็เลยว่าป้าป้าเพิ่ง ได้ความได้ความรู้ใหม่มานะเพื่อนๆเกี่ยวกับการเก็บใบชา ป้าก็เลยว่าจะมาแชร์เพื่อนๆรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ ป้าก็ขายมาได้สองปีจะสามปีแล้วยังไม่รู้เลยว่าไอ้ที่เก็บใบชาอยู่ทุกวันนี้คือเก็บผิดนะคะเพื่อนๆใบชานะคะ ชาเขียวชาไทยชาทั้งหลายแหล่ที่เราเป็นใบชาสกัดอย่างนี้นะคะ หรือแม้แต่ผงชานะคะเพื่อนๆ กาแฟกาแฟโบราณ กาแฟสดนะคะ เพื่อนๆเคยสงสัยไหมทำไมเขาต้องใช้โถแบบนี้ ทำไมชาตรามือต้องใช้โถแบบนี้หรือชาบางชนิดทุกแทบทุกชนิดที่เป็นใบชาสกัดต้องใช้โถแบบนี้ใส่เนาะทำไมไม่ใช่โถธรรมดาถูกๆหรือว่าอะไรป้าก็เคยสงสัยนะแล้วถุงก็ต้องเป็นถุงแบบทึบไม่ใช่ใสที่จะมองเห็นใบชานะคะ คนที่เขาขายมานานๆเนาะที่เขาเก่งๆนะคะเพื่อนๆ เออเขาบอกว่าใบชาพวกนี้ไม่ชอบความร้อนไม่ชอบแสงนะคะเพื่อนๆไม่ชอบอากาศร้อนไม่ชอบแสงเขาไม่ชอบโดนความร้อน ยกเว้นเวลาเราชงนะคะเพื่อนๆไม่ใช่ชงไม่ได้นะคะต้องชงร้อนๆนะคะเวลาชงแต่ว่าอากาศร้อนๆหรือแสงร้อนๆที่จะส่องมาถึงใบชาน่ะคือเขาไม่ชอบ มันจะทำให้กลิ่นให้สีให้รสชาติของเขาเปลี่ยนไปนะคะเพื่อนๆเขาเขาจะต้องถึงเขาถึงต้องเก็บด้วยโถสแตนเลสอย่างดีแล้วกันแสงไม่ให้แสงเข้าไม่ให้โดนแสงรักษาโถอย่างเงี้ยมันจะทำให้เย็นนะคะมันจะเพิ่มความเย็นให้กับใบชา เพราะว่าโถสแตนเลสเนี่ยเขาจะเย็นนะเขาจะไม่ร้อนนะคะเพื่อนๆถ้าเขาอยู่ในร่มแล้วเขาจะ รักษาความเย็น สม่ำเสมอนะคะใบชาเขาชอบอะไรที่เย็นๆโถสแตนเลสอย่างเงี้ยมันจะเย็นนะคะเพื่อนๆแต่ถ้าเป็นแบบนี้แสงมันส่องได้แดดมันส่องได้นะคะความร้อนมันถึง เก็บแบบนี้ผิดนะคะเพื่อนๆผิดค่ะ ทำมาสองปีจะสามปีเพิ่งรู้ว่าที่เก็บอย่างเงี้ยผิด นะคะอย่างเงี้ยคือถูกต้อง ก็เคยสงสัยนะชาตรามือทำไมมันต้องทำโถแบบนี้ทำแบบนี้เพื่ออะไรมันสิ้นเปลืองต้นทุนไหมเวลาเราซื้อโถก็แพงเนาะจริงๆเขาทำถูกแล้วค่ะเขามีเหตุผลของเขานะคะที่ต้องเก็บแบบนี้เพื่อไม่ให้ชาโดนแสงให้และให้ชาอยู่ในอุณหภูมิที่เย็น เพราะว่าสแตนเลสมันจะเย็นเนาะยิ่งเจออากาศเย็นๆเขายิ่งเย็นนะคะใบชาเขาชอบค่ะนะคะเพื่อนๆอย่างเงี้ยคือผิดค่ะที่เราทำกันเนี่ย ทำคอนเทนต์ทำคอนเทนต์ ทำคอนเทนต์ อย่างเงี้ยแล้วเปิดออกมากลิ่นก็ไม่หอมเพื่อนๆกลิ่นไม่หอมนะคะไม่เหมือนแบบนี้ กลิ่นชาจะเพี้ยนจริงๆมันจะมีกลิ่นหอมของชาอยู่แต่มันไม่ได้หอมแบบ เนี่ยฟุ้งเข้าจมูกเรากลิ่นหอมฟุ้งเข้าจมูกเหมือนอย่างเงี้ยค่ะเหมือนอย่างนี้จริงๆอย่างนี้เก็บเปิดออกมากลิ่นจะเหมือนอย่างเหมือนจากที่ซองที่เราเปิดออกมาเลยกลิ่นใหม่หอมกลิ่นของใบชาหอม คือฟุ้งกลิ่นขึ้นมาเลยแต่อย่างเงี้ย กลิ่นมันจะเพี้ยนเพี้ยนหืนหืน เพี้ยนเพี้ยนหืนหืนจริงๆอันนี้ป้าใช้ป้าป้าเพิ่งเปิดได้แค่สองวันนะคะ เปิดได้แค่สองวันนี่ตอนนี้ก็กำลังจะไปหาโถทึบมาใส่ จะต้องไปซื้อแบบนี้ใช้เป็นโถทึบแบบนี้มาใส่นะคะเพื่อนๆไม่งั้นกลิ่นใบชามันจะเพี้ยนไป รสชาติก็เพี้ยนสีก็จะไม่สวยนะคะถ้าเขาโดนแสงโดนความร้อนอันนี้เป็นความรู้ใหม่เนาะป้าเอามาแบ่งปันกันกับให้เพื่อนๆได้รู้สำหรับบางคนที่อยู่พื้นที่ห่างไกลนะคะต้องซื้อใบชาไปตุนหรือไปอะไรก็อย่าเพิ่งแกะก็ได้ค่ะนะคะหรือแกะในซองนั่นแหละ เราแกะแล้วเราก็หาที่หนีบนะคะเขาให้เขามันจะมีที่หนีบอะค่ะเหมือนเหมือนเหมือนที่ล็อกอะ ให้ใช้อย่างนั้นนะคะคาถุงไว้หรือไม่ก็เอาใส่ถุงก็ใส่กระปุกอย่างนี้เลยแล้วก็ปิดฝาไว้นะคะเพื่อนๆแต่อย่าไปเทใบชาออกแบบนี้แบบที่ป้าทำอย่าทำค่ะนะคะไม่งั้นเราก็ต้องเก็บในที่ไม่ให้เขาโดนแสง เก็บในที่ไม่ให้เขาโดนแสงในร่มในตรงไหนก็ได้ค่ะที่จะซ่อนแสงไม่ให้เขาโดนแสงนะคะเพื่อที่รักษามาตรฐานของชาของเราเอาไว้เนาะเดี๋ยวกลิ่นชาเพี้ยนสีชาเพี้ยนกลิ่น ชงแล้วมันไม่หอมชาลูกค้าก็จะมีปัญหานะคะเขาเคยกินหอมๆไปร้านไหนชงใหม่ๆกลิ่นหอมโชยพอมากินของเราเอ้าหอมก็ไม่หอม นะคะสีก็แปลกๆอย่างเงี้ยรสชาติก็แปลกๆเพราะว่าชาเราไม่ได้แตกต่างจากคนอื่นชายี่ห้อเดียวกันแต่ทำไมเราชงไม่อร่อยไม่เหมือนกันเพราะเราเก็บไม่ถูกวิธีนะคะป้าก็เพิ่งรู้ตอนนี้ก็ต้องเปลี่ยนค่ะเดี๋ยวจะไปหาโหลแบบนี้มาใช้นะคะเนี่ยลงทุนซื้อสักหน่อยนะคะเพื่อนๆลงทุนซื้ออันที่มันมีกระปุกของเขาอย่างเงี้ยมาใช้นะคะแล้วเราก็เก็บโหลนี้ไว้ใส่เติมต่อไป โอเคค่ะวันนี้มาแบ่งปันนะคะเกี่ยวกับการเก็บใบชาสำหรับเพื่อนใหม่ที่เปิดร้านใหม่นะคะใครที่เพิ่งเริ่มต้นก็จะเริ่มเลยค่ะไม่ต้องอย่าใส่โหลอย่างนี้นะคะถ้าเป็นใบชาสกัดใบชา อย่าใช้ค่ะนะคะมันโดนแสงไม่งั้นถ้าจะใช้เราก็ต้องไปหาเก็บที่มันไม่ให้โดนแสงนะคะ วันนี้มาแบ่งปันกันแค่นี้ละค่ะเพื่อนๆเนาะรู้มาก็อยากจะมาบอกต่อกันนะคะเราจะได้เข้าใจเนาะวิธีการรักษาเราร้านขายน้ำนะคะอะไรที่มัน เก็บไม่ถูกที่ไม่ถูกวิธีมันก็จะมีปัญหาเวลาลูกค้ากินเราก็อยากให้ลูกค้าอยู่กับเราไปนานๆเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรักษาคุณภาพของร้านเรานะคะให้มันดีๆโอเคค่ะคลิปนี้แค่นี้นะคะเพื่อนๆพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ